อพวช อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งความรู้ที่มากหลายไม่ว่าจะ onsite หรือที่บ้าน อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งความรู้ที่มากหลายไม่ว่าจะ onsite หรือที่บ้าน แหล่งความรู้เข้ามาอ่านวิจัย สามารถเข้าชมได้ทุกช่วงวัย ที่เทคโนธานีถ้าจะ onsite หรือ NSM ถ้าจะออนไลน์ ที่คลอง 5 ปทุมธานี มีถึง 4 พิพิธภัณฑ์ให้เข้าฟรี เปิดเวลา9โมงครึ่งจนถึง 5 โมง แนะนำให้มาแต่เช้ากำลังดี ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ที่นี่สอนตั้งแต่พื้นฐานพลังงาน วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันบอกเล่าเรื่องของคนไทย บวกกับภูมิปัญญาไปต่อพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาบอกเล่าวิวัฒนาการความหลากหลายชีวภาพการกำเนิดของทุกอย่างแถมยังมีอุทยานไดโนเสาร์ไว้ให้ลูกหลานของท่านได้ตื่นตาตื่นใจ อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งความรู้ที่มากหลายไม่ว่าจะ onsite หรือที่บ้าน อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งความรู้ที่มากหลายไม่ว่าจะ onsite หรือที่บ้าน ตึกที่ 3 คือตึกพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ที่นี่เขามีเรื่องเล่าประวัติของในหลวงเป็นจุดเด่นจัดสารความรู้ Thailand Ecosystem แสดงสิ่งแวดล้อมสิ่งมีชีวิตระบบนิเวศ ตึกที่ 4 เทคโนโลยีสารสนเทศ กิจกรรมนิทรรศการต่างๆ มากมายสุดเท่ให้เด็กๆลูกหลานของท่านได้มาเรียนลองเล่น NSM ต้อนรับทุกคน we are open ทั้งนี้ยังมีจตุรัสวิทยาศาสตร์ส่งตรงกิจกรรมสนุกๆถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นปั้นแป้งแฝงวิทย์หรือประดิษฐ์ศิลปะไอศครีมเรื่อง Fruit by Leaf เช็คได้ที่ The Street รัชดา หรือที่เชียงใหม่ไม่ก็นครราชสีมา หรือถ้าหากคุณอยู่ที่อื่นไม่ต้องห่วงเรามีวิทยาศาสตร์คาราวานที่เดินทางไปตามจังหวัดอำเภอต่างๆ อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งความรู้ที่มากหลายไม่ว่าจะ onsite หรือที่บ้าน อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งความรู้ที่มากหลายไม่ว่าจะ onsite หรือที่บ้าน เข้ามาสอบถามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ nsm.or.th.